ปั๊มนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหาดแหลมแท่น ที่เขากำลังปรับภูมิทัศน์ใหม่
อือฮึ
ซึ่งเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกอะไร จุดเช็คอิน
เช็คอินนะ
แล้วก็มีป้ายว่าแหลมแท่น
อันนี้
แท่นนี้ก็คือไม่รู้แท่นไหนแต่รู้ว่าหินอันนี้ใหญ่มาก
<laughs> ของเทศบาลนะเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ
ของเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ
ชลบุรีอ่า
หาดแหลมแท่นเนี่ย
สวยแต่มีธง
นี่อะไร
มีมีธงชาติ
มันเหมือนเป็นอะไรอะเป็นโลโก้นะ
อ่าจุดเช็คอินเดี๋ยวพาชมบรรยากาศอืด
โอ้ เนี่ยเหมือนใครเอาอะไรมาปักไว้เนี่ย
ไม่ใช่หรอกหินแค่
ทำไมหินมันปักเอาไว้
เขายก
แล้วมันเหมือนมีฐานนิดเดียวเอง
ยก ยกมาวางเหรอ
แล้วมันก็อยู่ได้ ไม่รู้ว่ามีใครเอาอะไรมาตั้งแต่ว่ามันใหญ่มาก
อยากอยากวัดแจ้งว่า
ฮะ
อยากวัดแจ้ง
สงสัยผีเสื้อสมุทรเอามาปักไว้
อืม
เอามาดัก
มีธงชาติด้วยมีประเทศอะไรมั่งอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา <laughs> เรียกไม่เป็น
แต่ก็สวยอ่ะใช่ไหม
คือที่ทำเนี่ยยังไม่เสร็จนะคะเขากำลังจะต่อยื่นออกไปด้านใน
อ่า อืมเป็นในทะเล
อันนี้คือบรรยากาศ
บรรยากาศหญ้าเขียวเรียงเลยอ่ะ
หญ้าเทียม
อืม
คือไม่มีอะไรกั้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะถ่ายก็ระวังให้ดีนะคะมียูทูบเบอร์หล่นตกน้ำตายแบบมามีข่าวว่ายูทูบเบอร์ตกน้ำตายมาเยอะแล้วเวลาจะถ่ายก็ระวังอย่าไปนี่
อืม
บรรยากาศวันนี้ก็คือ
อืมมี
ประมาณนี้
มีผู้คนมาตกปลา
คนเนอะเขาจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดอนุญาตให้นั่งนะ
อ่า
เขายังไม่ได้เปิดใช้
อืม
ดูทรงแล้วตรงเนี้ยเขาน่าจะ
เป็นอะไรต่อไม่รู้นะเป็นสวนลงศาลา
เออเป็นแบบยื่นเข้าไปเป็นศาลา
อืม
ทำอะไรให้แบบเป็นอีกแหล่งจุดท่องเที่ยวจุดนึง
นั่นมันนั่นมันเหล็กหรือไม้ไผ่
เขาก็มาถ่ายรูปมาอะไรกัน
มีหอยนะ
อันนี้ไม่เน้นภาพนิ่งนะเน้นแต่ภาพเคลื่อนไหว
มีหอย อืม สวยงามมากเลยปึ๊บ ท้องสังเกตท้องฟ้านะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ท้องฟ้าสดใส ท้องท้องฟ้าแจ่มใส ฝั่งนู้นเป็นเป็นอะไรที่ที่
อันนี้ก็หินนะ
ที่เป็นตึกๆนั่นคืออะไร
เขาเรียกอะไรอะภูเขาหินเหรอก้อนหินยักษ์
พัทยา อืม ก็กว้างอยู่นะ หลังจากที่อยู่บ้านมากันมาหลายวัน นี่ออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์
สูดอากาศไปภายใต้หน้ากาก อย่าปล่อยหน้ากากเด็ดขาด ความลึก ความสูงประมาณกี่เมตร
สามเมตรแล้วมั้งสามสี่เมตรนะ
เหมือนเขาทำเป็นแนวป้องกันคลื่นด้วยนะ
อืม
แนวกันคลื่น
ป้องป้องป้องกันทะเลทะเลกัดเซาะชายฝั่ง
ตรงบริเวณแหลมแท่นนี่ไม่มีหาดทรายนะ
อืม
ถ้าหาดทรายต้องไปหาดวอน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่ของ นักท่องเที่ยว อุ้ย
สวยงามมากเลยเนี่ย
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
มันคืออะไรเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ฮะ คืออะไรเนี่ยคิดดีไม่ได้เลย
มันเป็นเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่ยื่นไปในน้ำ
เดี๋ยวจะเดินเลยไปตรงนู้นไหมหรือว่าต้องออกยังไง คือตอนเย็นๆน่ะน่าจะมีคนมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเยอะเพราะว่าตะกี้น้องก็เจอแล้วคน
เออ กำลังถ่ายทัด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 อยู่
ดีนะที่มีทางลาดทางเลื่อนนะ
อืม
ให้สำหรับพวก ที่ใช้วีลแชร์ได้
อืม เดี๋ยวถ่ายภูถ่ายภูเขาเล็กๆนี้ให้ดูหน่อยนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ร่มรื่น เย็นสบาย วันนี้อากาศกำลังดีเลย ลงมาแป๊บเดียวเจ็ดแปดนาทีแล้วเดินกันนะโหเหงื่อแตกพลั่กเลย ตรงต้นมะพร้าว สุด สุดทางแล้ว
สวยอยู่นะ
คน ถ่ายรูปกันเยอะเลยแถวนี้
ได้ยังจ๊ะ ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ
อืม
อยู่ที่หาดแหลมแท่น
อืม
ยุคใหม่ยุคปรับปรุงใหม่แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ถ้ายังไงไม่แน่อาจจะสิ้นปีเนี่ยก็จะอาจจะเปิดอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้มาตรการของ ความปลอดภัยนะคะ อยากจะเตือนนักท่องเที่ยวทุกท่าน
อืม
เวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนใส่หน้ากากนะคะตลอดเวลา เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างเรา แอลกอฮอล์ พกติดตัวไว้เสมอ แล้วถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆอย่าถอดหน้ากากเด็ดขาดต่อให้เราจะมาเที่ยวทะเล ต้องการสูดอากาศยังไงก็อยากจะให้เราอ่ะ มีความปลอดภัย
อ่าดูแลตัวเอง
เพราะฉะนั้น
และก็ดูแลสังคม
ถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆอย่าถอดหน้ากากเด็ดขาด
อืม
ถ้าเอามือไปจับสัมผัส คือจับโน่นจับนี่เนี่ยฉีดแอลกอฮอล์
อ่า
และถ้าคุณหิว เป็นไปได้ถ้าคุณเอารถมาก็อยากให้คุณกินในรถ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยกินในรถน่ะมันน่าจะมีความเสี่ยงน้อยสุด และถ้าเกิดเขาเปิดให้กินในร้านได้เมื่อไหร่ก็ทยอยทยอยกันไปนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามันหนาแน่นเกินไปอะมันก็อาจจะเกิดการระบาดระลอกใหญ่ขึ้นมาอีกเราอยากให้ทุกคนปลอดภัย
อืม
แต่ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ